อ่าสวัสดีค่ะนักเรียน วิดีโอชุดนี้ครูใช้เวลาทำนานกว่าวิดีโอชุดอื่นมากนะคะ เนื่องจากเนื้อหามันน่ะนะคะค่อนข้างยากแล้วก็เขาจะเป็นสิ่งที่ยากสำหรับนักเรียนไทยนะ แม้แต่ครูเองตอนเรียนปริญญาโทนะคะอาจารย์ก็ให้present งานนะคะอ่านกันเป็นแถวเลยไม่อ่านในกระดาษก็อ่านกระดานนะคะเขาก็ว่ามาว่าการ present งานแล้วไม่ใช่อ่านนะคะวันนี้เราจะมานำเสนอการรายงานเป็นภาษาอังกฤษสั้นๆ ง่ายๆสำหรับนักเรียนมัธยมปลายหรือระดับปตรีก็ได้นะคะนักเรียนนะคำว่าการนำเสนอผลงานภาษาอังกฤษเรียกว่า presentation แต่การ present งานเนี่ยเป็น verb ใช่ไหมคะแต่เป็นคำนาม present คล้ายๆของขวัญน่ะ presentation ทุกอย่างมันมีรูปแบบค่ะคำว่ารูปแบบในภาษาอังกฤษชื่อว่า format format of presentation รูปแบบหรือ step ของ presentation อันที่หนึ่งสีเหลืองๆคือ title เวลาเราจะนำเสนอนะคะนักเรียนเราไม่มาถึงปั๊บปั๊บปั๊บเลยนะคะเราก็ต้องมีการวางแผนนะนักเรียนเขียนเอาไว้ title ก็ควรจะเป็น noun phrase สั้นๆ ชื่อเรื่อง step ของมันมีห้า step ดังนี้ค่ะ step ที่หนึ่ง greeting and introduction the speaker เราก็จะแนะนำเราก็จะทักทายผู้ฟัง audience แล้วก็ introducing yourself นะคะแนะนำตนเอง อันที่สองคือ telling the title and objective บอกว่าวันนี้เราจะพูดเรื่อง title อะไร แล้วก็ objective คือจุดประสงค์ของการพูดวันนี้คืออะไรนำหน้าด้วย to นะคะ verb ต่อไปอันที่สามตรงนี้เป็น body ของการพูดในครั้งนี้ ถ้าเรียนล่างว่าวันนี้เราจะพูดเรื่องนี้ในสามประเด็นนะเขาเรียกว่า topic พอพูด topic ไม่ได้จบแค่ topic เหมือนเรียงความก็ต้องขยายความในสิ่งนั้นเราเรียกว่า detail นะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้นี่เองจะเป็นส่วนที่เขาเรียกวัด skill ในการใช้คำเชื่อมคำเชื่อมที่ลิงก์เนื้อหาภาษาอังกฤษเรียกว่า linking words กับ linking verb คนละตัวนั้นเป็น verb ที่เป็น linking linking word คือตัวเชื่อม หรืออีกอย่างหนึ่งคือ transition words บางคนก็เขียนว่า signal words ก็ได้นะคะตัวอย่างสีฟ้าค่ะ ถ้าเกิดผู้พูดพูดว่า here let's move on to แสดงว่าผู้พูดบอกแสดงพูดอะไรไว้ข้างหน้าเนี่ยนะแล้วกำลังจะชวนกันย้ายมาประเด็นที่สอง move แปลว่าเคลื่อนที่ หรือผู้พูดพูดว่า let's begin with แสดงว่าผู้พูดบอกว่าเรามาเริ่มต้นด้วยคำนี้พูดครั้งแรกค่ะหรืออาจจะเป็น sequencing คือการบอกลำดับ sequencing signal word หรือ sequencing word เราจะเห็นในการทำอาหารใช่ไหมอันดับหนึ่งอันดับสองหรือการ instruction ของเครื่องไม้เครื่องมืออะไรที่เราจะประกอบ มักจะขึ้นต้นว่า first อันที่หนึ่ง then ต่อจากนั้น next ถัดมา lastly บอกในในว่าอันสุดท้ายหรือ finally มีสามท่อนก็เป็น first then finally หรือจะ first second third ก็แล้วแต่ค่ะนักเรียนนะ ต่อไปอันที่สี่พอเราพูดปั๊บปั๊บปั๊บไปแล้วเหมือนเรียงความทุกอย่างเราก็สรุปนิดนึงถ้าเป็นภาษาไทยแล้วก็บอกว่า ฉันพูดเรื่องนี้นะคะในสามประเด็นดังนี้หนึ่งสองสามเขาเรียกว่า conclusion นะมันจะขึ้นคำว่า to sum up เดี๋ยวตัวอย่างมีเราก็ใช้ตรงนั้นก็ได้ to conclude ก็ได้ อันนี้ง่ายๆ ต่อไปจบไม่ใช่จบเลย thank you สวัสดีค่ะเลยนะ ending of the presentation การจะจบจะมีคำพูดอะไรนิดนึง แล้วก็ค่อย thanking ขอบคุณผู้ชมผู้ฟัง อ่า ต่อไป อันนี้เป็นสำนวนนะคะที่ครูให้มานะคะมีอยู่ หก ช่อง อันที่หนึ่งถ้าเรา present งานตอนเช้า Good morning everybody Good morning everyone ห้ามอ่านว่า everyone everyone หรือ everybody Good afternoon ก็แล้วแต่ It's nice to meet you all ก็มีนิดๆนะ มีคำกรุบกริบนิดนึงว่า ดีใจที่มาเจอกันที่นี่นะคะ It's nice ดี to meet ถ้ามาเจอคุณที่นี่ you all Let me introduce myself. I am first name surname M six student from D D School บอกที่มาที่ไป I'm นะคะ first name surname Let me ขออนุญาตให้ฉัน let เฉยๆ ไม่มี apostrophe s แปลว่าอนุญาตให้ฉัน introduce แนะนำ option สีดำค่ะ I'd like to I would like to introduce myself my name's surname บอก position ตำแหน่งนะคะ I like ฉันอยากจะแนะนำตนเอง ก็เลือกเอาระหว่างสีแดงกับสีดำครูให้มีสองอันนะ ต่อไปอันที่สามบอกถึงว่าวันนี้เราจะคุยเรื่องอะไร เราอาจจะบอกว่า my presentation is about เกี่ยวกับก็เอาชื่อเรื่องมาใส่ Presentation ยาวค่ะครูเอาเอาสั้นๆได้ไหมหนูสั่นเอาได้ my talk is about ใช้คำว่า T A L K ได้ค่ะ talk เป็นคำนามได้ คือการพูด หรือสีดำ I'm here to talk about มาที่นี่จะพูดเรื่อง ต่อไปเป็นสิ่งที่เราแบ่งใช่ไหมคะอ่ะต่อไปบอกจุดประสงค์ก่อน We do this presentation because เราทำการนำเสนอชุดนี้เพราะว่า หรือ option สีแดง option แปลว่าตัวเลือกนักเรียนเลือกได้สองอย่าง The purpose แปลว่าจุดประสงค์ ห้ามอ่านว่า purpose นะคะอ่านว่า purpose The purpose of my talk is จุดประสงค์ของการพูดของฉันวันนี้คือ to อะไรกันแล้วแต่ ต่อไปอันที่ห้านี่เป็นส่วนของ body นะคะ อันนี้จะเป็นเขาเรียกว่าอะไร transition word ใช่ไหมคะ หรือ linking words Let's get started with ส่วนที่ครูขีดเส้นใต้ ครูอยากให้นักเรียนจำเป็นชุดมาสามตัว get started with let's เติม apostrophe s หมายความว่า let us เหอะพวกเราก็คือมีคนพูดแล้วก็มีคนฟังพวกเรามาประเด็นที่หนึ่งกันนะคะ ชวนเหอะนะ ข้างบนเป็นขออนุญาตไม่มีคำว่าเหอะนะ Let's get started with the first topic the first point the first issue ประเด็นที่หนึ่งแล้วก็นักเรียนก็บรรยายเป็น detail นิดหนึ่งไม่ใช่ว่าพูดหนึ่งสองสามจบ เหมือนเรียงความต้องขยายความ ต่อไปอันที่สองก็ then let's move on to ครูขีดเส้นใต้จำคำว่า move on to แล้วก็เหยียบมาเป็นประเด็นที่สองนะคะ the second point นะคะ and finally แล้วก็สุดท้าย ไม่ใช้ตัวนี้ก็ใช้อย่างที่ครูพูด first second third หรือ firstly secondly thirdly หรือ first secondly finally let's begin with then next finally นะคะ ต่อไปอันที่สุดท้ายอันที่ หก การจบ how to end your presentation That's all from me ครูชอบใช้คำนี้ค่ะสิ่งที่ดิฉันหรือสิ่งที่หนูจะพูดก็มีเพียงเท่านี้ค่ะ That's all ทั้งหมดทั้งปวง That's all ทั้งหมด from me Thank you for your time ขอบคุณที่เสียสละเวลามานั่งฟัง ห้ามอ่านว่า thank you นะคะ ไม่ได้ thank you หรือ option ก็คือ before I end ก่อนที่หนูจะจบการรายงานนะคะ let me say thank you for your attention ขอขอบคุณในความตั้งใจฟังนะคะ อย่างเงี้ยค่ะนักเรียน หวังว่าคงไม่ยากนะคะอ่าดูตัวอย่าง next อ่ะครูก็จะพูดเรื่องวันนี้ครูจะพูดครูเป็นหัวหน้าสีสีน้ำเงินครูก็จะรายงานต่อหน้าสาธารณชนจากคุณครูประจำสีแล้วก็พวกเพื่อนๆในทีม เราจะมีกีฬาสี เพราะฉะนั้นครูก็เขียนว่า title ของครูคือ our our team's budget แปลว่างบประมาณ plan การวางแผนใช้เงินในงบประมาณที่จัดสรรครูแบ่งประเด็นเป็น สาม ประเด็นดังนี้ครูจะจัดสรรเป็น drinks and snacks แบ่งเงินที่เขาให้มาเป็นก้อนหนึ่งสำหรับอาหารและเครื่องดื่ม Make props and crafts for decorating and cheering such as ครูจะ make props prop ก็คือกระจุกกระจิกของประดับ and crafts ของประดิษฐ์มือ for decorating สำหรับตกแต่งซุ้ม and cheering สำหรับการเชียร์ such as อันนี้เป็นการเขาเรียกว่าเขียนสั้นๆ ให้เรารู้ว่าเราจะพูดประเด็นไหน ตัวอย่างเช่นเราจะซื้อไวนิลไวนิลภาษาอังกฤษไม่มีนะคะ เราเรียกว่า banner เป็นป้ายใหญ่ๆ ป้ายเดียว หรือ bunting ก็คือนักเรียนจะเห็นนะ มันจะมีเชือกแล้วเป็นธงเหลี่ยมสามเหลี่ยม สี่เหลี่ยมอะไรก็แล้วแต่ประดับอะค่ะเขาเรียกว่า banner bunting ไปเปิดดูแล้วก็ pom poms พู่ค่ะเขาเรียกว่า pom poms อันที่สามครูก็จะแบ่งเงินไว้ the extra expense คำว่า expense แปลว่าค่าใช้จ่าย extra แปลว่าพิเศษ the extra expense ค่าใช้จ่ายพิเศษ like อย่างเช่น costume ค่าแต่งกายแฟนแฟนตาซีในขบวนพาเหรดนะคะหรือ fuel ค่าเชื้อเพลิงคือน้ำมันในการวิ่งไปวิ่งมาก็ต้องแบ่งไว้ให้ประธานกับคนที่รันงานนะคะอ่าต่อไป next ทีนี้ครูก็ร่างเลย ทีนี้เวลาครูร่างปุ๊บครูไม่เอาตรงนี้present งานนะคะครูก็จะทำเป็นเหมือนเป็น PowerPoint ครูก็เอาประเด็นใส่เมื่อกี้สีแดงๆเนี่ยเมื่อกี้ครูก็ทำประเด็นประเด็นที่ใส่เป็น point แล้วก็เราก็ดู point ที่เราเขียนบน PowerPoint หรือเป็น infographics คำสั้นๆ แล้วเราก็พูดไปห้ามท่อง มันก็ต้องไปเตรียมนะคะในการท่องจำอยู่ดี แต่เราไม่ใช่ไปท่องหลับหูหลับตาเราก็ว่ากันพูดให้ฟังในแต่ละประเด็น มาถึงแล้วก็ Good afternoon everyone Thank you for joining me today ขอบคุณที่มาจอยมามาร่วมกับฉันมาร่วมฟัง For those who don't know me อันนี้ก็จะเป็นสำนวนนิดนึงสำหรับคน for those สำหรับคนที่ don't know me ไม่รู้จัก My name's Bella Madela ดิฉันชื่อนางสาวเบลล่านามสกุลมาเดล่านะคะ I'm six student at D D School เสร็จแล้ว I'm going to present you about my team's budget plan ก็บอกว่าจะมาทำอะไรนะคะ ต่อไป alright the purpose ต่อไปบอกจุดประสงค์และย่อหน้าที่สองสีดำ สีฟ้านะคะนักเรียนทำไมครูทำสีฟ้ารู้ป่ะนะคะพอครูพูดจบปุ๊บนักเรียนก็เปลี่ยนเป็นนักเรียนมั่ง ท่อน greeting นักเรียนก็ไปใช้ในตารางที่ครูใช้อะท่อน introduce yourself ก็ไปใช้ท่อนที่จะพูดว่า วันนี้ฉันจะมาพูดเรื่องอะไรก็ลองไปเปลี่ยนเป็นเวอร์ชันนักเรียน สีดำก็ลองทำตามครูไป Alright, the purpose of this presentation is to manage the blue team's budgets effectively. จุดประสงค์ของการนำเสนอวันนี้คือเราจะ manage ก็คือจัดการงบประมาณของทีมสีน้ำเงินให้มันอย่างคุ้มค่าที่สุด effectively แปลว่าอย่างมีประสิทธิภาพ As ตัวนี้แปลว่า because ได้นะ เพราะว่า our school sport day will take place will take place เป็น verb ครูพยายามขีดเส้นใต้ verb ให้นักเรียน มันจะเกิดขึ้นใน next week and each team แต่ละทีมอาจจะมี ห้า สี หก สี gets five thousand baht for running their team ได้คนได้สีละ ห้าพัน To run ไม่ได้ได้ตังค์แล้วก็วิ่งเชิดหนีนะคะ run their team ก็คือบริหารจัดการเขาใช้คำว่า run นะคะตามหลัง preposition ก็เป็น verb เติม ing เป็นคำนาม Here are the list ตัด s ออกเนี่ยครูมี list เดียวของทีมสีน้ำเงินนะคะไม่ต้องใส่ s the list of our team expenses มีค่าใช้จ่ายของ list สีน้ำเงินดังต่อไปนี้ Now let's get started with ครูอันดับหนึ่งก็คือ ที่ครูเขียนไปคือ drink and snack ใช่ไหมคะ The first expense, we will spend three thousand baht on drinks and snacks อันนี้ครูก็ว่า detail ไป I hope ก็มีคำพูดนิดนึงไม่ให้มันสั้นเกินเนาะ I hope ฉันหวังว่า it will be enough for our sixty member อ่าอยากงานอยากเงินไว้ สามพัน บาทสำหรับค่าขนมและเครื่องดื่มซื้อมันแก้วซื้อตะขบซื้อพุทราให้กินซะเลยนะคะลองดูซิพอไหมอ่าต่อไป ต่อไปนะคะตัวที next อันสุดท้ายละ Then อ่ารู้ละเมื่อกี้พูดอันที่หนึ่งต่อไปย้ายมา turn to the expense on decorating and cheering ครูก็มาจากตรงนี้ อันที่สองที่ครูเขียนครูก็เอาคำนามมาเติม ต่อไปเป็นค่าใช้จ่ายในการตกแต่งซุ้ม แล้วก็ค่าใช้จ่ายในการเชียร์นะคะ We want our team to look awesome with props and crafts เราอยากจะให้ทีมเราดูเลิศเลงเลิศหรูนะคะ เรามีสิ่งประดิษฐ์เอามาทำนู่นทำนี่ such as pom poms มีพู่ดีๆ มีป้าย banners and bunting นะ et cetera นะและอื่นๆ Let's say one thousand five hundred baht would be okay ก็อยากไว้สักพันห้าก็แล้วกันอาจจะโอเคนะ Well, um I think we can reuse the old ones นะหัวหมอมากเลยจะไปคุยคุยหา banner หา pom pom สมัยก่อนมาใช้สิ Lastly บอก audience ว่าอันสุดท้ายแล้วนะ when it comes to when it comes to เป็นสำนวนแปลว่าเมื่อพูดถึงเรื่องเรื่องอะไร the extra expense ค่าใช้จ่ายอื่นๆ we will save some money for unexpected costs like เราจะหยัดเงินไว้สำหรับงบประมาณหรือรายจ่าย ใช้คำว่า cost ได้ค่ะ unexpected ที่ไม่ได้คาดการณ์ like เช่น fuel ค่าเชื้อเพลิง parade costumes ค่าเดินขบวนแต่งแฟนตาซีชุดไทยชุดอะไรก็แล้วแต่ It might be ก็กะกะเอาก็อาจจะประมาณไหมแปลว่าอาจจะ five hundred บาท ต่อไป conclusion ก็ to sum up we plan for เรากำลังวางแผนสำหรับการใช้เงิน spending our budget on เราก็วางแผนใช้เงินแบ่งเป็น สาม ประเด็นคือ on food props and other และประเด็นอื่นๆนะต่อไป Before I finish my presentation to finish ต้องมีกรรมนะคะ end ไม่ต้องก็ได้ I like to say thank you for your time จบแค่นี้ค่ะนักเรียน สีฟ้านักเรียนไปใช้ตารางที่สองลองทำดูนะคะ แล้วก็มีการร่างสีแดงๆไว้นะคะ นักเรียนหวังว่าเป็นประโยชน์นะคะ นักเรียนค่อนข้างยากก็ดูสักสองสามรอบ สวัสดี